พี่น้องที่เคารพครับเราเจอกันทุกปีต่อเนื่องกันต่างสถานที่ต่างรูปแบบจนถึงปีนี้เป็นปีที่14แน่นอนครับทุกปีก็ยืนอยู่บนท่ามกลางความเจ็บปวดหยดเลือดชีวิตอิสรภาพและคราบน้ำตาของพวกเราที่กอดคอต่อสู้กันมาแต่ว่า ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งเพื่อให้ขวัญและกำลังใจนี้ยังดำรงอยู่และเพื่อให้การต่อสู้และเสียสละของพี่น้องเราผู้จากไปยังคงรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีเอาไว้ได้ผมว่าคนเสื้อแดงอันไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลนะครับไม่ได้หมายถึงนายนัทวุฒิใสเกลือที่เป็นคนเสื้อแดง นายแพทย์เวงหรือใครต่อใครแต่ละคนที่อยู่ตรงนี้หรือไม่ได้มาที่นี่แต่คําว่าคนเสื้อแดงของผมนี่หมายถึงขบวนคนจํานวนมหาศาลของประเทศที่ตัดสินใจประกาศการต่อสู้แล้วก็แลกชีวิตแล้วเดินทางร่วมกันมาผมว่ามาถึงตรงนี้คนเสื้อแดงในความหมายนั้น สัมผัสชัยชนะทางการเมืองอย่างมีนัยสำคัญตรงที่ว่าไม่ว่าใครจะคิดยังไงทางการเมืองไม่ว่าใครจะยืนอยู่มุมไหนทางการเมืองและไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะอยู่ในสถานะใดทุกคนทุกฝาก่ายทุกค่ายทุกพรรคต่างแสดงการยอมรับต่อคำว่าคนเสื้อแดงอย่างชัดเจนปรากฏในวันนี้ครับ ผมไม่เห็นนะครับว่าคนที่ปรากฏตัวหรือไม่ปรากฏตัวแต่เคยร่วมต่อสู้กันมาแม้ว่าวันนี้อาจจะมีมุมมองทัศนะทางการเมืองที่ต่างกันแต่ไม่เห็นใครปฏิเสธความเป็นคนเสื้อแดงไม่มีใครด้อยค่าไม่มีใคร แสดงออกว่าการต่อสู้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ไม่ควรค่าแก่การยกย่องพูดถึงอย่างไรก็ตามเราไม่ได้สู้เพื่อหมายคว้าเอาชัยชนะแบบนี้เราสู้เพียงเพื่อเรียกร้อง ให้อำนาจอธิปบตยกลับคืนมาสู่มือประชาชนนั่นก็คือการเลือกตั้งทั่วไปภายใต้ข้อเรียกร้องพื้นฐานที่สุดคือยุบสภาคนเสื้อแดงไม่ได้สู้ว่ารัฐบ,บาลต้องเป็นอย่างที่เราชอบเท่านั้นด้วยซ้ำานะครับแต่คนเสื้อแดงสู้เพื่อต้องการรัฐบ,บาลที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเท่ากันแล้วก็เลือก อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ข้อเรียกร้องนั้นมันแลกมากับความตายแลกมากับความบาดเจ็บเสียหายและแลกมากับการต้องแบกรับสิ่งที่ถูกยัดเยียดว่านั่นคือความพ่ายแพ้นั่นคือขบวนการเผาบ้านเผาเมืองนั่นคือขบวนการต่อการร้าย นั่นคือมอ็บรับจ้างมอ็บไรการศึกษาแต่เราก็เดินหน้ากันมาจนปัจจุบันจนปัจจุบันที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแม้แต่ใครหลายหลายคนที่เคยปรามาตและเหยียบย่ำการต่อสู้นี้ก็ยังต้องแสดงออกถึงการคาระวะ สะดุดีแต่พี่น้องครับการเดินทางไกลมันก็เดินอยู่ความบนความเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนทุกสรรพสิ่งมันปฏิเสธกฎเกณฑ์ของความเปลี่ยนแปลงไม่ได้วันนี้เราจึงเห็นนี่เป็นปรากฏการณครั้งแรกของการจัดงานรํำลึกที่ตลอดแนวถนนราชประสงค์เต็มไปด้วยกิจกรรม รำลึกคนเสื้อแดงผมนับได้ไม่ต่ำกว่าสี่กลุ่มกิจกรรมแล้วท่านทีรครับผมเดินพบปะพูดคุยทุกกลุ่มตั้งแต่เย็นที่พี่น้องกลุ่มหนึ่งเดินขบวนจากตรงนี้ไปที่ป้ายราชประสงค์หัวค่าผมเดินไปกลุ่มที่อยู่ด้านหลังแล้วก็เดินไปอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใต้สะพานล,ลอยถัดไป ความจริงที่ผมพบก็คือว่าทุกคนทุกกลุ่มคนเสื้อแดงทั้งนั้นนะครับไม่มีใครสวมรอยไม่มีใครปลอมแปลงตัวมากลุ่มที่เดินถือธงอยู่ตรงนี้กลุ่มที่นั่งอยู่ตรงนี้กลุ่มที่นั่งถัดไปและนั่งอยู่ใต้สะพานลอย ล้วนแล้วแต่เป็นคนใส่เสื้อสีแดงที่ชวนกันมากินมานอนชวนกันร่วมเป็นร่วมตายที่นี่ด้วยกันทั้งนั้นเมื่อ14ปีที่แล้วนี่เป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ผมเดินดูตลอดแนวผมก็สัมผัสว่านี่แหละพี่น้องเรานี่แหละพี่น้องกัน นี่คือกลุ่มคนที่ไม่ช่ญายาไม่มีความผูกพันกันทางสายเลือดพูดให้ถึงที่สุดจํานวนมากไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนแต่เพียงเพราะบางคืนมานั่งชุมนุมอยู่ติดกันเพียงเพราะวังวันเดินขบวนไปพร้อมๆกันเพียงเท่านั้นก็แบ่งน้ำกันกินแบ่งข้าวกันกินแบ่งคุกกันติดแบ่งความตายและก็แบกพากันมา จนจบการต่อสู้ของเราเพราะฉะนั้นผมยืนยันข้อเท็จจริงนี้ก่อนข้อเท็จจริงที่สองที่ผมพบก็คือแต่ละกลุ่มมีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันครับพูดกันง่ายๆถ้าเอารูปประธรรมก็ต้องบอกว่าแต่ละกลุ่มสนับสนุนแนวทางของพรรคการเมืองมากกว่าหนึ่งพรรคไม่ตรงกัน ถามว่านี่มันคืออะไรนี่คือเสรีภาพและนี่คือวิธีทางของประชาปธิไตยและนี่คือสิทธิ์โดยชอบของประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงหรือไม่ก็ตามนี่เป็นสิทธิ์โดยชอบของทุกคนครับท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกมีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนและไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดก็ได้ แล้วท่านมีเหตุผลของท่านท่านมีสิทธิ์ตัดสินใจโดยชอบด้วยตัวท่านที่ผ่านมาเราเชื่อกันมาแบบนี้ประการต่อมาทำท่าฝนจะลงนะครับไอ้ไผ่น้องผมแต่งตัวหล่อรอดีดพินอยู่หลังเวทีจะพูดยาวก็เดี๋ยวน้องมันจะไม่ได้เล่นดนตรีแล้ะครับก็เอาเป็นว่า มาถึงตรงนี้ไม่รู้ผมจะพูดคล้ายกับที่ท่านคิดหรือท่านอยากฟังหรือเปล่าหรือไม่รู้จะพูดในสิ่งที่ดีท่านพอใจหรือไม่แต่ผมว่าไอ้ที่คิดต่างกันทางการเมืองไอ้ที่ชอบไม่ชอบสนับสนุนไม่สนับสนุนไม่ตรงกันทางการเมืองเป็นสิทธ ของทุกคนฮะแต่ส่วนตัวผมนะครับผมไหว้ความเป็นพี่น้อง <_ LS> เ,เพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันมา14ปีตรงนั้นยากถึงกับขั้นให้มันมาลายหายไปเสียสิน้นเหตุผลเพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งผมว่าดีไม่ดีมีเหตุการณ์เดียวนะครับที่เราจะผ่านพบเพื่อนแพ้ ที่เคยเคียงข้างกันมาแบบนั้นแล้วความเป็นคนเสื้อแดงไม่รู้นะครับถ้าวันนี้ผมยืนพูดอยู่ที่นี่แล้วมันเกิดเหตุเพศภัยใดๆก็ตามจากการกระทำของอำนาจประเด็จการอำนาจนอกระบบที่เข้ามารุกรามคุกคามผมเชื่อว่าคนที่นี่พร้อมจะปกป้องกัน และผมเชื่อว่าสองสามกลุ่มตรงนั้นก็พร้อมที่จะมาเคียงข้างกันผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับเมื่อปี2563ผมถูกขังอยู่ในเรือนจำจังหวะเวลานั้นเป็นแกนนำเสื้อแดงคนเดียวที่อยู่ในนั้นจู่ๆก็เกิดความเคลื่อนไหวของน้องๆคนหนุ่มคนสาวเขาส่งแกนนำหลักๆ นักต่อสู้คนสำคัญในห่วงเวลานั้นเข้าไปอาโนนเพนวินไม้ไผ่แอมมี่ใครต่อใครตบมือให้กับน้องๆเหล่านี้ครับคนเหล่านี้นอกจากไผ่ดาวดินคนเดียวนอกนั้นไม่เคยเข้าคุกไม่เคยเข้าเรือนจำแม้แต่สักนาทีเมื่อเข้าไปถึงบังเอิญน,นะครับมันมีคนถูกขังอยู่คนนึง ไอ้คนคนนั้นก็เลยทำหน้าที่เป็นทั้งกาดเป็นทั้งพี่เลี้ยงเป็นทั้งคนแบกข้าวแบกน้ำให้เป็นทั้งคนดูแลบริการให้ทุกอย่างคนคนนั้นเป็นผู้ต้องขังชื่อนายนัทวุฒิแต่เขาไม่ได้ทำในนามนายนัทวุฒิเขาทำในนามคนเสื้อแดงกพวเราต้องปกป้องสนับสนุน อุด,ดมการและจิตวิญญาณของคนหนุ่มสาวที่เขาต่อสู้ต่อยุคต่อเนื่องจากวันเวลาของเราดังนั้นท่านที่เคารพครับเอากันตรงๆอะเวลานี้คนที่เคยเคียงข้างร่วมเป็นร่วมตายกันมาบางส่วนบางกลุ่มนะครับโทษนะพูดตรงๆด่ากันจนเอ่ยชื่อถึงกันไม่ได้แล้วอย่าว่าเห็นหน้ากันเลย ผมเด้นอยู่ตรงนี้เดินไปแต่ละที่เขาก็บอกว่าเต้นขนาดเต้นยังถูกด่าเลยเต้นรู้ไหมขนาดเต้นนี่คนยังดา่ายังงอนยังงั้นอย่างงี้เต้นรู้ไหมผมบอกไม่ต้องบอกแล้วครับตั้งแต่ปี2150ที่ผมดืนต่อสู้มาผมก็เดนด่าแบบเนี้นี่เกือบ20ปีแล้วครับก็เดนด่าอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเป็นไร เราไม่เคยคิดจะไปตอบโต้ไม่เคยคิดจะไปอธิบายไม่เคยคิดจะไปปริปากบอกใครว่ากำลังทำอะไรอยู่และกำลังดำเนินการผลักดันเรื่องอะไรแบบไหนบ้างไม่จำเป็นเพราะคนเสื้อแดงเวลาเราสู้เราไม่ได้เป่าประกาศนะครับคนเสื้อแดงเวลาเราเจ็บหันซ้ายหันขวาก็มีแต่คนเสื้อแดง ด้วยกันอย่างที่วันนี้เราหันซ้ายหันขวาก็มีแต่คนเสื้อแดงอย่างที่เราสู้กันมาแต่มันอบอุ่นมากขึ้นกว่าเพราะมีคนหนุ่มสาวมาเคียงข้างเราด้วยและเขากำลังจะรอขึ้นเวทีอยู่คืนนี้ <S <S> <S ผมเห็นด้วยอย่างเปิดเผยและพูดตรงไปตรงมาตลอดนะครับว่าการนี้เราตนสกรรมที่คณะกรรมาการสภากำลังพิจารณากันอยู่ ต้องนิรโทษกรรมคดีความอันเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองรวมทั้งคดีที่ถูกกล่าวหาด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา112อย่างไม่มีข้อยกเว้นแล้วไม่ใช่พูดที่นี่ให้มันเสียงดังผ่านไหมพูดที่อื่นพูดมากกว่านี้อีกพูดตรงกว่านี้อีก แต่ผมก็ไม่เห็นความจําเป็นว่าผมต้องมาประกาศอะไรอยู่ตรงนี้มันเป็นความเจ็บปวดที่ลูกหลานคนไทยรุ่นหนึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรงกับศาลผมเนี่ยสู้มาจนถึงวันนี้ผมโดนคดีมาตั้งแต่ปี50ต้นเชื่อไหมครับเดี๋ยวนี้ผมยังสู้คดีปี52ไม่เสร็จนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเกือบ20ปีแล้วผมยังสู้คดีของเก่า นี่ผมโดนประมาณ20กว่าคดีนะครับลูกหลานบางคนนมันโดนส40คดี50คดีถ้าไม่ช่วยไม่แก้ปัญหาให้ต้องพูดกันแล้วครับน้องบางคนอายุ20กว่าอายุเกือบ60แล้วยังสู้คดีไม่เสร็จแล้วสมัครงานก็ไม่ได้จะบินออกไปสู่โลกภายนอกก็ติดเงื่อนไข จะใช้ศักยภาพมันสมองและพลังชีวิตที่ตัวเองมีทำตัวเองให้แข็งแกร่งและสร้างสังคมให้มันดีกว่านี้ก็กลายเป็นว่าต้องใช้สัพพะกำลังทั้งหมดไปยืนอยู่ตีนโรงตีนศาลนี่เกือบ20ปีแล้วครับยังสู้คดีเก่าแล้วน้องๆปัจจุบันคนหนึ่งสามสี่สิคดีท่านคิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ดังนั้นผมเห็นว่าเรื่องนี้ จำเป็นต้องผลักดันและจำเป็นต้องแสดงความเมตตาและเคารพต่อความคิดของคนหนุ่มสาวไอ้เมตตาอย่างเดียวเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าคนหนุ่มสาวรุ่นนี้เขาทำในสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะเข้าใจหรือรับฟังกันได้เลยเป็นดังเชกเช่นอาทยากร ที่รอความเมตตาจากคนไกลอำนาจซึ่งผมว่าไม่ใช่นอกจากเมตตาแล้วต้องรับฟังแล้วก็เข้าใจความแตกต่างเข้าใจสิ่งที่คนในยุคปัจจุบันอาจจะคิดไม่เหมือนคนในวันวาน,วานในอดีตก็เป็นได้ท่านทีรบครับจริงๆวันนี้ ก็ไม่ตั้งใจจะพูดอะไรยาวจะเตรียมเพลงมาสามเพลงแบบคุณหมอก็กระไรอยู่เพราะว่าน้ำเสียงมันสู้กันไม่ได้ผมเป็นรองหมออยู่หลายขุมเอาเป็นว่าเท่านี้พอเพราะว่านี่ครับต้องให้รุ่นนี้เขาขึ้นมาแสดงทัศนะของเขาบ้างสุดท้ายจริงๆผมขอเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ในานามของคนเสื้อแดงซึ่งแต่ก่อนเป็นแกนนำที่อายุน้อยที่สุดเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนอายุมากที่น้องๆเขาอาจจะมองเป็นคนแก่แล้วก็ได้ผมขอใช้สิทธิ์ของการเป็นแกนนำคนเสื้อแดงคนหนึ่งพูดแทนคนเสื้อแดงก็แล้วกันครับขอแสดงความเสียใจไว้อะไร ต่อการจากไปของบุ้งเนติพรสเสน่สังคมไม่ว่าเราจะให้ความหมายไม่ว่าเราจะเห็นด้วยเห็นต่างห่วงใยห,หรือยอมรับอย่างไรต่อการเคลื่อนไหวของบุ้งแต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครในโลกปฏิเสธได้คือบุ้งไม่สมควรตายเพียงเพราะคิดต่างจากผู้มีอำนาจขอบคุณครับสวัสดีครับ